กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับกลับมาผมกับ Black Desert Mobile นะฮะ วันนี้ครับเกมอัปเดต patch ค่อนข้างใหญ่นะประมาณ 200 กว่าเมกนะครับ ก็ patch ค่อนข้างใหญ่ครับ มีทั้งระบบที่ดัน CP และแบบที่โดนใจหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันบ้างครับว่าอะไรที่พี่บอกว่ามันโดนใจแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยครับ เรารู้ๆกันอยู่แล้วครับว่า เมวากับ นี่นะครับ มูซามาแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นครับมันจะมาพร้อมกับอีเวนต์การเก็บเลเวลครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถไป create ตัวละคร แล้วก็ลองวิ่งตัวละครลองเก็บเลเวลลองกันดูแล้วกันนะครับ ส่วนรีวิวตัวละครทั้ง 2 ตัวนี้เดี๋ยวจะทำออกมาให้ตามหลังนะครับ ส่วนถ้าใครแบบรอน้องเมวาแบบพี่บอกให้นิดนึงแล้วกันนะครับ จากที่ test มานะฮะไม่ว่าจะเกาหลีเองก็ตาม หรือว่าจะทางบอร์ดของเล็บเด็กเองก็ตามนะครับ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับ ว่าทางฝั่งของสืบทอดโหดกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำแบบนี้นะฮะว่าถ้าเราลองเล่นเมวาก่อนที่พี่จะทำรีวิวออกมานะครับ แนะนำว่าลองทำทางด้านฝั่งของ Awake ก่อนนะครับ หลังจากนั้นไอใบที่ซื้อใน shop ได้ครับไอใบที่แบบมันให้เปลี่ยนฟรีใน shop อะอันเนี้ยใช่ป่ะมันมีอะถ้าจำไม่ผิดมันมีอยู่นะฮะ นี่ card change พวกนี้ครับของตัวเขาอะครับ แนะนำว่าซื้อแล้วค่อยเปลี่ยนกลับมาเป็นฝั่งสืบทอดนะครับ แนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับ มันจะได้แบบไม่ต้องไปเสียตังค์เปย์สมมติใครอยากเล่นไม่ต้องเสียอีก 3,000 กว่าบาทเพื่อเปลี่ยนกลับมานะครับ แนะนำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครแบบอยากลองหรืออะไรอย่างนี้ก็ แล้วแต่ตามสบายใจนะครับ เพราะฉะนั้นจบไปอย่างแรกที่รู้กันคือ 2 อาชีพใหม่เข้ามา แล้วก็มีอีเวนต์เข้ามานะครับ คราวนี้เรามาดูแบบ main ๆเลยดีกว่าว่านอกเหนือจากไอ้2อาชีพนั้นมีอะไรอีกครับ อย่างแรกเลยครับ เครื่องประดับพวกนี้ awake ได้แล้วเห็นไหมฮะคำว่า awaken relic ครับ กดเข้าไปนะฮะ กดเข้าไปนะครับ awake ได้นะครับ ใช้เงินทั้งหมด 80M นะครับ โดยที่ เครื่องรางที่เราจะสามารถ awake ได้นะครับ จะมีด้วยกันแค่ 2 สีนะครับ นั่นคือสีส้มกับสีแดงนะครับ สีต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้สีแดงแบบพี่รับรองว่าเครียดแน่นอน เพราะ CP มันจะห่างออกไปอีกสำหรับคนที่ได้สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ก็ค่อนข้างท้อมากนะครับ คือเปิดมาเป็นล้านเศษแล้วไม่มาเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะกด awake ไปให้ดูนะครับ กดไป ปึ๊บไป awake ไป ไป awake ไปเลย ปื้มนะฮะปื้มปื้มไปปื้มไป นะครับ นี่นะฮะ awake กันสดๆไปนะครับ เฟิร์บครับ พลังก็ขึ้นมาประมาณ101 2ชิ้นก็ประมาณ200 ประดับแดงน่าจะหนีกว่านี้เยอะนะครับ น่าจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเครียดส่วนหนึ่งนะฮะ คราวนี้ถัดมาครับ ถามว่าแล้วไออันเนี้ยที่มัน awake มันมีอะไรแปลกปลอมเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยครับ คือครับ มันสามารถใส่ glyph ได้ครับ ไอตัว glyph อันเนี้ยครับ ถามว่ามันคืออะไรนะครับ มันเป็นครับอุปกรณ์นะฮะ ต้องเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ครับที่จะยัดเข้าไปครับให้กับเครื่องราง เพื่อเพิ่ม stat ของเครื่องรางได้อีกนะครับ ซึ่งไอตัว glyph เนี่ยครับมันจะมีสีด้วยกันทั้งหมด จำไม่ได้นะฮะ แต่ว่ามันคือไล่ขึ้นมาตามสีอุปกรณ์ของเราเป๊ะเลยครับ แต่ว่ามันจะไม่จบที่สีแดงครับ มันจะไปจบที่สีชมพูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครหาเข้ามายัดได้ครับ CP ก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าเป็นไอ้พวกเครื่องรางสีแดงนะครับ จะใส่ได้ 3 รู สีส้มจะใส่ได้ 2 รูนะครับ นั่นคือเหตุผลที่พี่บอกว่าทำไม CP มันจะห่างกันไปอีกนะครับสำหรับแพทนี้นะครับ ก็ pay to win จงเจริญนะฮะ เกมนี้ตอนนี้นะครับผมเป็นแบบนั้นแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นครับก็ ลองไปหากันมาดูนะครับคำถามคือแล้วไอ้ glyph ตัวที่มายัดตรงนี้หาจากไหนครับ แบบนี้เลยนะครับ เราหาได้จากอันนี้ครับ กดลูกโลกไปนะครับ กดฮัดดูมนะครับ กดฮัดดูมไปนะครับ จากนั้นครับวาเลนเซียครับ ไออุปกรณ์ชิ้นนี้มันจะเป็นใบแบบนี้ฮะ ใบแบบนี้ครับ มันจะ drop แค่จากวาเลนเซียเท่านั้นครับ พูดง่ายๆคือ map อื่นไม่มีนะฮะ กดให้ดูก็ได้นะครับ เขาเรือแบบนั้นนะฮะ เห็นปะไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีนะครับ อันอื่นไม่มีจริงจังนะครับ เมเดียก็ได้นะฮะ เมเดียก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นครับ มันจะมีอยู่แค่วาเลนเซียเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะฟาร์มวาเลนเซีย เราก็จะได้ไอใบนี้มานะครับ ไอตัว glyph เนี่ยนะครับ ซึ่งพอได้มาแล้วครับ มัน peak กว่านั้นฮะ ตรงที่พอมันได้มาครับ มันเป็นเศษแบบนี้ถูกไหมเห็นป่ะ มัน random ตั้งแต่ม่วงจนถึงชมพูเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นครับ เราต้องเอาไปส่องในเมืองอีกครับ พูดง่ายๆคือต้องกลับมาในเมืองครับ ในเมืองจะมี NPC ให้ส่องอยู่ครับ เราต้อง warp กลับมาแล้วไปส่องฮะ พูดง่ายๆคือ นอกจากจะลุ้นว่า drop หรือไม่ drop ต้องไปลุ้นอีกว่าได้สีอะไรต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ว่าเราจะได้สีอะไรนะครับ แต่ครับ แต่ฮะ ไอชิ้นเนี้ยนะครับ มันสามารถวางขายในตลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีคนใจดีวางขายในตลาดหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าให้พี่เดาคือ คงไม่มีใครขายกันหรอกครับ ขายไปก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจะเอาเศษไอ้พวกนี้เอาไปทำอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ พยายามดัน CP แล้วมาฟาร์มกันละกันนะครับ ก็ประมาณ10,000 12,000มาได้แล้วนะครับ ประมาณ 11,000 12,000 ฟาร์มสบายๆนะครับ สามารถหาได้จาก map พวกวาเลนเซีย แต่ถ้าใครยังไม่ถึงก็ไล่ CP เก็บพวกนี้ไปก่อนนะครับ อย่างตอนนี้ถ้าพี่ใส่ full set พี่ก็จะประมาณ 12,500 นะครับ ก็คิดว่าคงยังไม่มา จะเก็บ knowledge ตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้จบไปสำหรับนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูของใหม่กันบ้างนะครับ นี่นะครับเห็นไหมมีคำว่า new โผล่ขึ้นมานะครับเวเลนเซียมีโซนโผล่ขึ้นมาอีก 2 โซนนะครับ ซึ่ง 2 โซนนี้จะมี quest เฉพาะด้วยนะครับ จะมี quest เฉพาะของเขานะครับ และดู loot ของ drop กลายเป็นสีแดงแล้วนะครับ ใช้ cp ในการฟาร์มค่อนข้างเยอะ แต่อย่างที่บอก 10,000 บวก 2,000 เข้าไป รับรอง 12,000 ฟาร์มสบาย ถ้าใครถึงก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ น่าจะฟาร์มกันได้แบบของค่อนข้างดีคนก็น่าจะน้อยนะฮะ เพราะเขาคงแบบทำมาให้ไม่กี่คนจะมาฟาร์มกันนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ คราวนี้จบไปสำหรับ map ใหม่และของที่แบบต้องเปย์ที่พี่บอกไปนะครับ คราวนี้เรามาดูโหมดที่หลายคนเล่นและหลายคนเครียดนะครับ 3 ขีด Black Sun หลายคนบอกพี่มันก็มีตั้งนานแล้วนี่ว่านะครับ กด Reward Info นะฮะ นี่ตอนนี้มี rank Reward แล้วครับ พูดง่ายๆ คือตอนนี้การฆ่าคนฆ่าอะไรของเขาครับ มันมีของแจกนะฮะ ถ้าเราแบบฆ่าเก็บแต้มได้เยอะๆ บางคนบอกว่าแสนเดียวพอแล้วพี่อยู่บ้านยืนเลยนะครับ แต้มคุณอาจจะน้อยก็ได้นะครับ พูดง่ายๆคือเขาจะบังคับให้เล่นให้จบอะครับนะฮะ ซึ่ง ranking ส่วนตัวจะ drop ของเพิ่มเติมพวกนี้ให้อีกนะครับ ส่วนกิลก็จะเอาคะแนนมารวมกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกิล top 100อะไรเงี้ยก็จะได้ของเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปลองวางแผนกันดูเองแล้วกันนะครับ คราวนี้อันเนี้ยคือที่มันอัปเดตครับสำหรับ Black Sun ครับ แต่ที่พี่ว่ามัน peak และที่พี่ชอบครับ คืออันนี้ครับ นี่ครับผมจำได้ไหมฮะ เวลาเราเล่นเรามักจะบอกกันว่า เฮ้ย มึงแย่ง assist กูนะครับ ที่บอกว่าที่เรามักจะแซวกันว่าใครเขานับการ kill เขานับ assist นะฮะ ตอนนี้เกมปรับให้เราหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยถ้าใคร assist มันจะไม่ได้คะแนนถูกไหมครับ แต่จะได้แต้มสำหรับคนที่ฆ่าหรือ last shot ได้เท่านั้น ตอนนี้เกมปรับให้หมดครับ วิธีการ mechanism ของเขาเป็นแบบนี้เลยครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าสมมุตินะพี่ฆ่าคนคนหนึ่งตายครับ โดยที่ไม่มีใครช่วยเลยครับ พี่จะขโมยแต้มของเขาครับได้ 30%ถ้าเขามี10,000พี่ได้ 3,000 อันนี้ mechanism เดิมๆ สบายๆ จบไป mechanism ใหม่ครับแบบที่ 2 คือครับ ถ้าสมมุติพี่ฆ่าคนคนนั้นครับ และมีน้องในกิลคนหนึ่งดันมาสะกิดหนึ่งครั้งถ้วนและมันวิ่งหนีไปฮะ พี่จะได้แต้มแค่ 28%ครับ ของคนที่พี่ฆ่าครับ สมมุติ10,000ครับ พี่ก็จะได้แค่ 2,800 ครับบางคนถามว่าอีก 200 ไปไหนวะพี่นะครับ อีก 200 ไปอยู่กับไอ้น้องคนนั้นที่มันยิงทีเดียวและขึ้น assist ครับนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ assist ครับจะได้ 2% ของคนที่ตายไปครับ เพราะฉะนั้นเกมจะปรับแบบนี้หมดเลยครับ ซึ่ง Maximum Assist ในการฆ่าคน 1 คนจะปรับเป็น 5 คนต่อ 1 ตัวที่ตายไป เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ามีคนยิงกันลุมกัน 5 คน 6 คนครับ ไอคนที่ได้ครับ ไอคนที่ได้เลยนะ มันจะได้ไป 20%คือคน last shot ได้ 20% นะครับ ส่วน 5 คนที่เหลือจะได้ค่า assist ไปคนละ 2%ลดหลั่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้า 3 คนก็ได้แค่ 24 อีก 6%แจกจ่ายให้ 3 คนนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นครับระบบใหม่ของการ assist จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งก็น่าจะแฟร์สำหรับหลายๆ คนที่บอกว่ากู assist เยอะมาก แต่กูไม่ได้แต้มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะสนุกและก็น่าจะอยากเล่นกันมากขึ้นนะฮะสำหรับโหมดนี้นะครับ คราวนี้เรากลับมาของเราต่อนะครับ เพิ่มเข้ามาใหม่อีกคืออะไรนะครับ กด Arena เข้าไปนะครับ กด l a m o n e t นะฮะ อีเวนต์มาแล้วนะครับ ตอนนี้อีเวนต์มาใหม่แล้วครับ อีเวนต์นี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะโชว์แต้มเลยโคตรยับนะฮะ อีเวนต์นี้มาแล้วครับ อีเวนต์นี้คือเราเคยเล่นกันมาที่เขาบอกจะ max cap พลังไว้เท่ากันถูกไหมครับ แต่โหมดนี้ปรับมาใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่ max cap นะฮะ แต่พลังจะเท่ากันหมดเลยครับ CP ทุกคนเท่ากันนะครับ แต่จะมีอย่างเดียวที่จะไม่เท่าเวลาเข้าไปในโหมดนี้ นั่นคือเลเวลของ skill ครับ ใครแบกเลเวลของ skill มาเยอะก็จะค้างเลเวลของ skill แบบนั้น แต่ CP เท่านั้นครับที่จะโดน nerf ลงไปให้เท่ากันหมดทุกคนนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเสมอภาคในโหมดนี้และลองเล่นกันดูแล้วกันครับ ส่วนตัวพี่ชอบแบบนี้มากกว่า เพราะบางทีเจอแบบ CP แบบโอ้โห 13,000 14,000 เอาอะไรไปสู้นะฮะ คือแทบจะปล่อยจอยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองประมาณนี้แล้วกันนะครับ คราวนี้นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกนะฮะ มีอะไรอีกนะครับ ยังคงอยู่ที่ Arena เหมือนเดิมนะครับ Arena มีการปรับแต้มให้เราใหม่นะครับ นั่นคือปรับเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับผม Arena มีการปรับแต้มครับ คือของเดิมเนี่ย point นู่น point นี่ reward เป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ถูกไหมครับ ตอนนี้ Arena ปรับแต้มแล้วครับ ถ้าดูนะฮะก็แบบมีการปรับขึ้นนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ปรับเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้หลายคนแบบเล่นแล้วมีความสุขมากขึ้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับเขาปรับมาขนาดนี้นะฮะ หลังจากที่เป็น Pay to Win เข้าไปทุกวันนะครับผม คราวนี้มาดูที่ปรับเพิ่มขึ้นมาให้อีกครับว่ามันคืออะไรนะครับ เขาปรับอันนี้ครับ เห็นนี่ไหมฮะ นี่นะครับผม ไอวิธีการ craft ของตอนนี้ครับ เขาบอกว่าเขาปรับการใช้ของแดงในการ craft ลดลงนะครับ ของเดิมเนี่ยมันใช้อยู่ 80 นะครับ แต่ตอนนี้ใน patch แล้วก็ใน stream เขาประกาศแล้วว่าเป็น 20 นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะฮะว่ามันไม่ปรับหรือว่ามันมั่วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะฮะ ปั๊บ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 มาฮะมาฮะมาฮะ วัดวัดกันไปนะฮะวัดวัดกันไปนะครับผมกดไปดินะครับกดฟอสนะฮะกดฟอสนะฮะ นี่นะครับแล้วเราไปที่หัวเลยนะครับ นี่ปึ๊บนี่ปรับลงจริงๆด้วยนะครับแสดงว่า e-pad นี่แม่งมั่วนะฮะมันไม่ยอมปรับลงตามนะครับตอนนี้คือปรับลดลงแล้วนะครับของเดิม80ตอนนี้เหลือ22นะครับเพราะฉะนั้นมันจะคราฟของแดงกันง่ายขึ้นนะครับแต่การจะไปต่อเป็นของชมพูเนี่ย ค่อนข้างยับเยินทีเดียวเชียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองชั่งใจกันดูแล้วกันนะครับว่าจะใช้ของแดงแบบไหนแต่ของแดงบอสก็ไม่เบานะฮะชมพูบอสนี่ก็โหดร้ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจลองดูกันเองแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับคราวนี้อันถัดมาครับอันถัดมาเป็นอีเวนต์ไม่ใช่อีเวนต์สิน่าจะเป็นโหมดตลอดไปนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าร้านของเจ๊เจโนเบวานะฮะถามว่าเจนี้ทำอะไรได้นะครับเจนี้คือมันจะสุ่มครับเวลาถึงเวลาเขาจะสุ่มเวลาโผล่ร้านเจ๊ออกมาครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้กิลระบบกิลดีๆเวลาติดปุ๊บเพื่อนต้องเรียกกันนะฮะคือเจ๊จะโผล่เป็นไอคอนขึ้นมาทางด้านนี้นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วเราจะต้องวิ่งเข้าไปหาเจ๊นะครับจากนั้นเจ๊จะเปิดร้านขายของมาให้เราครับพอเจ๊เปิดร้านขายของให้เรา เราจะใช้ครับเราจะใช้หลักฐานฮาดูมฮะที่ฟาร์มได้จากแบบฮาดูมเนี่ยในการรีของในร้านเจ๊ครับแล้วหลังจากนั้นครับก็ใช้เงินในเกมที่เราฟาร์มกันมาได้ไปซื้อของมานะครับซึ่งของ ลองไปดูเองแล้วกันนะครับอย่าให้พูดเยอะนะฮะเจ็บคอนะครับเพราะฉะนั้นอัปเดตหลักๆทั้งหมดทั้งมวลของ week นี้ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ